อ่านั่งนั่งอ่านั่งคุกเข่าอ่าเอามือทับทางโน้นทับทางโน้น เออพนมพนม
นี่มึงสอนลูกมึงอยู่
อิราวดี วันนี้เป็นวันดีของเจ้า พ่อขอให้เจ้ามีความสุขมากๆมีความสุข ก็หัวเราะออกมาให้ดังๆยามใดที่เจ้าทุกข์ ก็ขอให้เจ้า นึกถึงพ่อเป็นคนแรก แต่สำหรับมึง ไอ้นรธา พระมหาอุปราชา ก็ไม่เอา คนอย่างมึง ไม่ลืมกำพืช ของไอ้พวกก้นคุกจริงๆทุย
เชิญแขกคนต่อไป
สิงหราชของเรา
แม่ผู้สวัสดจะขาดลอยพี่จะ ไม่ปล่อยเจ้าไป ไอรอนแมนด้วย คิดจะมาแย่ง ดวงใจ ไม่ว่ามึงเป็นใครกูต้องฆ่า สอนรามรุ่มรามปิ๊กต้องตามมาเคลียร์จะเอาลูกเอาเมียคืนมาเฮ้ยชุด
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไปทำมึง ฝากอีกเล่ม
จะได้ตายสนิทอ่ะเฮ้ย มึงมานั่งทำอะไรเนี่ย
ไปกันนะ
ไปที่ตามไปช่วยเขา
ทำไม
อะไร
ทำไมกูต้องแพ้กับวีรวดี เพราะอะไร ทำไมชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
อะไรของมึงวะนรธา ผีหาซาตานตนนั้นมันสิงใจมึงอยู่ เพื่อนกูคนเดิมนรธาคนเดิมหายไปไหน ไม่เกิดอะไรขึ้น เออ ไหนๆมีเวลาแล้วกูขอคุยด้วยหน่อยดีวะ วันแรกมึงจำได้ไหมที่เราก้าวเข้าสู่แผ่นดินนี้เนี่ย เราจากพุกามมา มาพร้อมความฝันและก็ความหวังของคนทั้งแผ่นดิน เขาคิดว่ามึงเนี่ย จะเป็นตัวแทนที่จะกอบกู้อิสรภาพกลับคืนมาได้ ทั้งที่มึงสู้ไอ้มนทยาได้แต่มึงกลับไม่ทำ มึงกลับพ่ายแพ้กับมันนะเพราะอะไรกูไม่รู้ จนพวกเราเนี่ยมาเป็นเชลยศักดิ์อยู่ที่นี่ มีหนำซ้ำยังไม่พอ ในใจมึงมีแต่การแก้แค้นอะไรก็แก้แค้นแก้แค้น มึงเอาชีวิตผู้หญิงตัวเล็กๆมาขยำเล่นอย่างนั้นเหรอ มึงเอาเขามาทำลายอย่างนั้นเหรอทัศนียาเขารักมึงมากแค่ไหนแล้วมึงไปทำกับเขาอย่างนั้นได้ยังไง มึงเอาเขาเป็นสะพานในการแก้แค้น มึงรู้ไหมมึงฆ่าเขาให้ตายแล้วเป็นน่ะ และอีกอย่างนึงอีราวดีนะ มึงบอกว่าอีราวดีไม่รักมึงอย่างนั้นเหรอ กูถามมึงหน่อยเถอะวะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รักมึงเนี่ย เขาจะยอมถอดมงกุฎคืนพ่อเขา แล้วมาแต่งงานกับไอ้คนก้นคุยกับมึงไหม มึงทำได้ยังไงวะ กูไม่คิดเลย เพื่อนกูคนเก่าคนเดิม มันหายไปไหนกันหมด ทำไมอ่ะ ทำไม มึงเป่าแบบนี้ทำไม หายตาเขียวปอดเลย จะหมดลม มันเหินเกินไปไงมันเหินเกินไปไง กูกำลังเล่นเข้าเรื่องใครก็จะสงสารกูอย่างเงี้ย นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ ฮะ ซึ่งผู้มีเกียรติโปรดทราบ ขณะนี้เตรียมรับศพพ่อมึงด้วย เอาดีๆดิ หวานๆหน่อย เพื่อน ถ้ามึงยังมีความเป็นคนอยู่ มึงยังเป็นนรธาคนเดิมอยู่
สงสารนรธา
ไปซะ ไปช่วยอิราวดี แต่ถ้ามึงไม่ไปมึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้นรธา
สงสารอีลาวดี
มันก็จริงอย่างที่มึงพูดอะ ปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะกูเอง กูนรธาเป็นคนก่อ เพราะความที่อยากจะเอาชนะอิราวดี มันเลยเละเทะพังไม่เป็นท่าแบบนี้ ทำให้ทัศนียาผู้หญิงที่กูรัก ต้องจากกูไปตลอดชีวิตนี้ เออ สิ่งเดียวที่กูจะ ปกป้องเอาไว้ให้ได้ ก็คงจะเหลือแต่อิราวดีเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าอิราวดี นางรักกูจริงๆอย่างที่มึงพูด
ใช่
กูก็จะตามไปช่วยนาง จะปกป้องนางด้วยชีวิตของกู เพื่อรับผิดชอบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่า กูไปช่วยนางไม่ทัน กูก็จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ชดใช้ทุกอย่างด้วยชีวิตของกูนาราชา
นี่ ไป ไปช่วยนะวดี
พี่นวดี
ไป
แล้ววิ่งตามไปเลยครับทั้งๆที่เขาก็ยังเมาอยู่นะครับ
ไป